สวัสดีค่ะเวอรีน่าคาวาอิวิงนะคะ สูตรนี้จะเป็นกลูตาไดมอนด์นะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็น Glow Serum นะคะ ช่วยในเรื่องจะทำให้ผิวเปล่งประกายนุ่มชุ่มชื่นนะคะ เนียนใส คือ เป็นโลชั่นสำหรับ ป้องกันผิวคล้ำเสียจากแสงแดดนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวสม่ำเสมอด้วยค่ะ วิธีใช้ก็คือ ทานะคะ เซรั่มบางๆ ทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะคะ จะทำให้ผิวเรานุ่มชุ่มชื่นค่ะ ส่วนโกลนะคะ ก็ สรรพคุณก็เหมือนเหมือนกันค่ะ ทาเช้าเย็นค่ะ อันนี้เนื้อจะเป็นสีเหลืองทองนะคะ ทาแล้วจะทำให้ผิวเราชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ